มาอีกหนึ่งสาวนะคะ น้องแบมสราลีค่ะ ติดใจงานแสดงนะคะ ตอนนี้มีละครสองเรื่องค่ะ
อืม
เรื่องแรกนะคะ รักหักหลังและอีกเรื่องนะคะ ขวัญฤทัย
โอ้โห
อยู่ในดวงใจเทวพรหมเป็นซีรีส์นะคะ
นี่
บอกได้เลยนะคะ ในเรื่องรักหักหลังเนี่ยรับบทมุ้งมิ้ง
อ่ะ
เอาแต่ใจตัวเองเป็นตัวสีสันนะคะให้ใครเรื่องเครียดเครียดจะเอาอะไรต้องเอาได้ดั่งใจตัวเองนะคะส่วนเรื่องขวัญฤทัยนะคะเป็นซีรีส์ของดวงใจเทวพรหมเขาบอก
ค่ะ อืม อ่า ห้าตอน
5 ตอนค่ะ
นะคะ
เรื่องนี้นะคะเขาบอกว่าจะเล่นเป็นหม่อมปกเกตค่ะนะคะแล้วก็แบบว่าเป็นเรื่องราวของแบบนักเรียนนอกนะคะ
โอ้โห
เป็นคุณหญิงค่ะ จะหวานหวานนะคะ character 2เรื่องนี้ต่างกันนะคะ น้องเขาเพิ่งเล่นละครได้2เรื่อง
เอาสองเรื่องเอง
เขาบอกว่าอยู่กองถ่ายนะ คือแบบว่าพี่ๆน่ารักอยากมากองทุกวันนะคะ โดยเฉพาะพี่เกรทวรินทร์
อื
เขาว่าน่ารักนะคะ
ม
แบบว่าตอนแรกๆก็เกรงนะคะ แต่พี่เขาว่าคุยแล้วรู้สึกว่า
ค่ะ
feel มันได้ค่ะจะเป็นยังไงประทับใจเห็นบอกว่าสนใจงานเบื้องหลังด้วยนะคะ
อ่า
เดี๋ยวไปฟังน้องแบมกันเลยค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยจริงๆคือดราม่าหนักมากเลยค่ะ แต่ว่าตัวมุงมิงเนี่ยจะเป็นตัวที่เรียกได้ว่าไปเพิ่มสีสันเพิ่มความลำบากใจให้คนอื่นๆในประมาณนี้ค่ะ
ยังไงเขาจะลำบากใจยังไงว่ายังไง
ค่ะ ก็เป็นตัวที่แบบว่าเป็นค่อนข้างเอาแต่ใจ character เอาแต่ใจมาก แล้วก็เหมือนแบบอยากได้อะไรก็ต้องได้ค่ะแล้วก็ไม่ค่อยถูกกับพายซึ่งเป็นนางเอกของเรื่องค่ะ ก็จะต้องติดตามว่าจะเป็นยังไงนะคะ ว่าเราจะไปสร้างความลำบากใจอะไรให้เขาบ้างค่ะ
คนดูจะคอมเมนต์เราตั้งแต่เรื่องแรกเลยนะคะเนี่ย
นั่นน่ะสิคะอันนี้ก็รอลุ้นเหมือนกันนะคะ <laughs> ก็ถือว่าค่อนข้าง challenging สำหรับแบมเหมือนกัน ก็เปิดโลกประสบการณ์เยอะมากเลยค่ะเพราะว่าพี่อ้อเขาก็ไม่ปล่อย คือถ้าไม่ดีเขาก็ไม่ปล่อยเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ยากอยู่เหมือนกัน แต่ก็สนุกดีค่ะ เป็นเรื่องที่สองค่ะ ใช่ค่ะ เรื่องแรกเล่น ดวงใจเทวพรหมค่ะ ตอนขวัญฤทัยค่ะ ก็เหมือนโดนรับน้องเลยค่ะ เพราะว่าทุกคนคือเก่งมากประสบการณ์กันอยู่แล้ว แล้วเราแบบเรื่องที่สองอะไรเงี้ยค่ะ ก็พี่ๆก็คอยสอนคอยแนะนำว่าต้องทำอะไรยังไงในกองบ้างเนี่ยค่ะ ก็โอเคได้เรียนรู้เยอะมากค่ะ ตอนแรกเกรงค่ะ แต่พอได้เจอได้คุยเนี่ยพี่เกดน่ารักมาก friendly มาก แล้วเขาก็จะคอยแบบแนะนำตลอดอะไรเงี้ยคือแบบเป็นพี่ที่ดีมากๆค่ะ ก็เลยแบบเข้า work แบบว่าทำงานด้วยกันได้ดีค่ะ ค่ะ ก็ในเรื่องขวัญฤทัยเนี่ยแบมรับบทเป็นหม่อมหลวงปกเกตจุฑาเทพค่ะ เป็นน้องสาวของ หม่อมหลวงฉัตรเกล้าค่ะ เป็นลูกของคุณชายพุทธิพัฒน์ค่ะ ก็อันนั้นก็เป็นใน character เนี่ยจะเป็นแบบหวานๆโรแมนติกกุ๊กกิ๊กประมาณนี้ค่ะ จะเป็นผู้หญิงที่หัวทันสมัยเป็นแบบ fashionista เรียนจบมาจากต่างประเทศอะไรเงี้ยค่ะเฟี้ยวฟ้าวใช่เฟี้ยวฟ้าวในสมัยนั้นอะไรเงี้ยค่ะ ค่อนข้างใกล้ตัวค่ะ รู้สึกว่าสนุกแล้วก็ไม่ได้ต้องปรับอะไรเยอะอะไรเงี้ยค่ะ ก็เป็นเรื่องแรกแต่รู้สึกว่า พอมันใกล้ตัวเนี่ยมันก็ทำรู้สึกว่าออกมาได้โอเคเลยค่ะคล้ายยังไงเหรอคะก็ด้วยความที่เขาเป็นความมีหัวทันสมัย แต่ว่ามันเป็นยุค period นะคะ ก็จะไม่ได้แบบ fierce มากอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะประมาณรู้สึกว่า character ใกล้ๆกันแล้ววิธีการพูดเนี่ยแบมเป็นคนพูดช้านิดนึงก็คือไม่ต้องปรับอะไรการพูดอะไรก็คือแบบประมาณนี้เลยค่ะสนุกค่ะสนุกมากแล้วชอบมาเจอมากองได้เจอพี่ๆแบบทีมงานอะไรเงี้ยค่ะทุกคนน่ารักมากก็แบบเหมือนมีโชว์กันตลอดเวลาต่อให้ไม่มีกล้องอ่ะก็แบบเหมือนเล่นอะไรกันไม่รู้เหมือนมีกล้องตลอดเวลาอะไรเงี้ยค่ะก็สนุกดีค่ะเปิดโลกมาก ก็จริงๆรู้สึกว่าอยากลองเข้ามาทำอะไรที่แบบอยากรู้ว่าแบบเบื้องหลังเป็นยังไงก่อนคือจริงๆอยากรู้ก่อนว่าเบื้องหลังของการแสดงเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วก็เลยพอมีโอกาสเนี่ยก็เลยรีบรับเลยค่ะเพราะว่าได้เข้ามาเรียนรู้แบบมันเป็นอีกโลกหนึ่งที่เราไม่เคยเห็นอะไรเงี้ยค่ะไม่ได้ต่างจากที่คิดแต่รู้สึกว่ามันมี detail เยอะกว่านั้นมากๆอะไรเงี้ยว่าหน้ากล้องเนี่ยเราเห็นแค่แบบนักแสดงแต่ว่าเบื้องหลังอ่ะคือมีทีมงานอีกแบบ50-60 คนอะไรเงี้ยค่ะที่เขาเหนื่อยเหมือนกันแล้วก็ได้เห็นตรงนี้แล้วก็รู้สึกว่า โหแบบมีคนเยอะมากเลยเนาะที่เขาแบบ ทำงานหนักเพื่อแบบโปรเจกต์หนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
อนาคตไกลแน่นอนคนนี้ใช่
ถูกเขาบอกอยู่ในกองชอบมาแบบเขาจะสนใจนะคะว่าละครเรื่องเรื่องหนึ่งเนี่ยกว่ามันจะเป็นได้มันไม่ใช่แค่นักแสดงต้อ่งรวมเป็นองค์กรรวมทีมงานนะคะถึงจะผลิตละครได้สักหนึ่งเรื่อง
อ๋อ ค่ะ ใช จริงและเชื่อว่านะน้องแบมมีละครเรื่องที่2เรื่องที่3เรื่องที่ 4เรื่องที่5ต่อไป
อ่า อ่า ถูกต้องค่ะ
แม่จุ๊บแจงถึงวันนี้แล้วแม่จุ๊บแจงมีละครกี่เรื่องแล้วคะ
อุ้ย
ถึงพันไหม
บ้า
ถึงไหม
ยังไม่ถึง
อันนี้สรรพากรไม่ต้องดูนะคะ
จ่ายภาษีตรงตลอดค่ะ